สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มา ชมแนวทางเด่นล่างสูตรเก่าสูตรเดิมปะทะสูตรเด่นดังนะครับ มาดูกันว่า ทั้งสองสูตรจะเดินคู่กันหรือไม่นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณ ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการคำนวณก็มาดู ย้อนหลังไปดู การชนของทั้งสองสูตรดูนะครับ ย้อนหลังไปในงวดที่ออก 46 ล่างนะครับ สูตรที่ 1 คำนวณได้ 420 สูตรที่ 2 ได้ 248 นะครับ ชนกันที่ 4 กับ 2 เลขที่ออก 46 นะครับ งวดต่อมาสูตรที่ 1 ได้ 864 สูตรที่ 2 682 ชน 6 กับ 8 เลขที่ออก 28 นะครับ งวดต่อมาสูตรที่ 1 ได้ 864 ตัวเดิม สูตรที่ 2 793 ทั้ง 2 สูตรไม่ชนกันนะครับ ก็จับคู่กันมาที่ 94 เด่น 3 ตัวมา 1 ตัวทั้ง 2 สูตรเป็นสูตรคู่คี่นะครับ งวดต่อมาสูตรที่ 1 ได้ 531 สูตรที่ 2 137 เป็นเลขคี่ทั้ง 2 นะครับ ก็ชนกันที่ 1 กับ 3 เลขที่ออก 37 งวดต่อมาสูตรที่ 1 319 สูตรที่ 2 915 ก็ยังคงเป็นเลขคี่ทั้ง 2 สูตรนะครับ ชนกันที่ 9 กับ 1 เลขที่ออก 59 นะครับ งวดต่อมาสูตรที่ 1 420 สูตรที่ 2 460 เป็นเลขคู่ชนกันที่ 4 กับ 0 เลขที่ออก เบิ้ล 00 นะครับ งวดต่อมาสูตรที่ 1 531 สูตรที่ 2 793 ก็เป็นเลขคี่ทั้ง 2 สูตรชนเลข 3 เลขที่ออก 32 นะครับ งวดต่อมาสูตรที่ 1 208 สูตรที่ 2 682 เป็นเลขคู่ทั้ง 2 สูตรชนกันที่ 2 กับ 8 เลขที่ออก 38 นะครับ งวดต่อมาสูตรที่1 531สูตรที่2 915ก็เป็นเลขคี่ทั้ง2สูตรนะครับชน1กับ5เลขที่ออก61นะครับ งวดต่อมาสูตรที่1ได้642สูตรที่2 248เป็นเลขคู่ทั้ง2สูตรชนที่2กับ4เลขที่ออก21นะครับ งวดต่อมาสูตรที่1 319สูตรที่2 359ก็เป็นเลขคี่ทั้ง2สูตรชนที่3กับ9งวดนี้ตัวชนไม่มานะครับ ออก51จับคู่กันมาฝั่งละตัวนะครับ งวดต่อมาสูตรที่1 642สูตรที่2 026ชน2กับ6เลขที่ออก23นะครับ งวดต่อมาสูตรที่1คำนวณได้197สูตรที่2 915ก็เป็นเลขคี่ทั้ง2สูตร ชน9กับ1เลขที่ออก51นะครับ งวดต่อมาสูตรที่1 420สูตรที่2 571ทั้ง2สูตรไม่ชนกันนะครับได้คู่กับคี่ก็จับคู่กันมาที่50นะครับ ในงวดที่ผ่านมาสูตรที่1 753สูตรที่2 248นะครับก็เป็น คี่กับคู่ ไม่ชนกันก็จับคู่กันมา54นะครับในงวดที่ผ่านมา ในงวดนี้นะครับสูตรที่1ก็เป็นสูตร เก่าที่แอดลงให้ในคลิปแรกนะครับ คำนวณได้208สูตรนี้ก็ เริ่มดังแล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ สำหรับวิธีการคำนวณแอดจะให้แคปอีกทีหนึ่งเผื่อ ท่านผู้ชมที่ยัง ไม่มีสูตรจะได้แคปไว้ดูนะครับ วิธีการคำนวณก็ หลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่4 2ครั้งนะครับสูตรนี้ x บวก8บวก8ลงจริงเป็นงวดที่8นะครับสำหรับสูตรนี้ คำนวณแล้วได้208นะครับสูตรเก่าสูตรดั้งเดิม มาดูสูตรที่2เป็นสูตรเด่นสูตรดัง หลายๆท่านก็น่าจะมีสูตรไว้แล้วส่วนท่านที่ยังไม่เคย เห็นสูตรนะก็ มาดูกันได้เลยนะครับแคปไว้ได้เลย วิธีการคำนวณนะครับ นำหลักหมื่น2ครั้งบวกหลักร้อยบน1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่1 1ครั้งบวกหลัก10 3ตัวครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่4 1ครั้งบวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่4 1ครั้งบวก1คงที่นะครับ สูตรนี้ x บวก2บวก4นะครับ1บวก1ก็ได้2 2บวก8ได้0 0บวก9ได้9 9บวก3ได้2 2บวก6ได้8 8บวก6ได้4 4บวก1คงที่ ก็ได้เลข5นะครับ5บวก2ได้7 7บวก4ได้1นะครับสูตรนี้เป็นสูตรเด่นสูตรดังนะครับลองนำมาประกบกับสูตรเก่า ลองดูนะครับ ถ้า เดินต่อทั้งสองสูตร ก็จะได้ตัวเลขน้อยชุดลงนะครับ งวดนี้571นะครับ นำมาประกบคู่กันนะครับ ลองดูว่า จะเข้าวินหรือไม่นะครับในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะครับ มาจับคู่กันเลยนะครับ 25 27 21 05 07 01 85 87 81นะครับ เลขก็จะมีน้อยชุดลงนะครับ สำหรับ ในชุดเลขวิ่งแอดก็เน้นวิ่งไปที่เลข2เพราะฉะนั้นก็จะเด่นไปที่ 25 27 25 กับ 27 นะครับ ถ้า 2 โดนเก็บ ตัวรองลงมาก็น่าจะเป็น เลข 0 นะครับ แต่ในชุดนี้ ก็มั่นใจที่เลข 2 นะครับ จัดเด็ดๆไปที่ 27 25 ตัวรองก็จะเป็น 07 นะครับ เนื่องจากไปชน 07 กับ 21 นะครับ ไปชนเลข เด่น 7 หลักหน่วยที่ชนหลายๆสูตรนะครับ แอดก็ชอบอยู่ สำหรับ ท่านผู้ชมที่ต้องการแบบฟันตัวเดียวเน้นๆนะครับ เด่นสุดๆ เด่นสุดๆเลข 2 นะครับ เด่นสุดๆเลข 2 จับไปที่ 25 27 25 กับ 27 นะครับ ถ้า FC ไม่ชอบเหมือนแอดก็เลือกได้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใน 9 ชุดนี้ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่ชื่นชอบก็นำไปจัดขัดใจก็ดูผ่านๆนะครับ เป็น ชุดพิเศษลองนำมาจับกับสูตรเด่นสูตรดังลองดูนะครับ สำหรับเด่น ทีเด็ด3ตัวมา1ตัวสูตรที่เด่นๆที่สุดนะครับแอดก็ทำเรียงไว้ที่3สูตรนี้สูตรที่1กับสูตรที่3ได้ไปแล้วนะครับ สูตรที่2ก็จะมี0 1 2ก็จะวนเวียนกันอยู่ในนี้นะครับเลขแอดมั่นใจว่า2สูตรนี้น่าจะเดินต่ออีก อย่างน้อยก็1งวดแน่นอนนะครับผมงวดที่ผ่านมา ก็ดูอยู่ว่ามันเข้านะครับ งวดนี้มาลองจับ เป็นชุดเด่นชุดดัง ลองดูนะครับท่านที่ ชอบก็ นำไปจัดนะครับขัดใจก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีมีเงินล้านใช้เช่นเคยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หนูช่วยพ่อ